ข่าวดีวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ รัฐโอนเงินเข้าบัตรประชาชนให้อีกคนละ เจ็ดพัน บาท ใครจะได้บ้าง กลุ่มไหนบ้าง เงินอะไรต้องมาฟังคลิปนี้ให้จบเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาแจ้งเตือนกันอีกรอบนะคะเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ จะเป็นวันที่กระทรวงการคลังหรือว่ารัฐบาลนะคะ จะทำการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนให้คนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ สำหรับกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะและสำหรับใครที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้รับชมคลิปฟรีๆกันในทุกๆวันตลอดเลย เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่โอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรประชาชนนะคะ ที่ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธกส นะคะ ไปลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ และได้รับการคัดกรองในวันที่ เก้า เมษายน หกสี่ นะคะ และจะได้ทำการ ใช้จ่ายเป็นงวดแรกเป็นครั้งแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ซึ่งรัฐบาลนะคะ โอนให้ เจ็ดพัน รวดเดียวเลยนะคะ แล้วก็เงินจำนวนนี้นะคะ จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ซึ่งสามารถสะสมไว้ใช้ในร้านค้าธงฟ้าแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ก็ยังไงนะคะ คลังก็ฝากเตือนมานะคะ ถ้าเกิดว่าร้านค้าหรือประชาชนท่านใดนะคะ ที่ทำผิดกฎแล้วก็เงื่อนไขของเขานะคะ ถ้าเกิดว่ามีการ แจ้งเบาะแสเข้ามานะคะ เขาจะทำการสอบสวนแล้วก็ ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ ก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางร้านค้าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็อย่าลืมทำตามเงื่อนไขของเขานะคะ ก็คือ ไม่ไปรับแลกหรือไปแลกเป็นเงินสดออกมานะคะ เพราะว่าตามเงื่อนไขนั้นนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ เขาต้องการให้เรานะคะไปใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของไทยนะคะ ก็คือใช้จ่ายกับแม่ค้าพ่อค้ารายย่อยนะคะ ไม่ว่าร้านส้มตำตลาดนัดอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ฝากมาแบบนี้นะคะ ฝากเตือนไว้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ จะเข้าใจนะคะว่าในสิ่งที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นข่าวจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับข่าวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปคลิปทุกข่าวสารที่ทางรัฐบาลนะคะทำการแจกนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆเรื่องนะคะ ว่าเขาแจกอะไรบ้างนะคะ มีสิทธิที่จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากทางรัฐบาลนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สวัสดี